สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเด้อมากินข้าวเช้านำกันครับ ข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าครับ เมียหุงให้กินคือเก่า มาพี่น้องมา ก็มี ลาบเนาะครับเนาะ ลาบดิบลาบสุก เมียเฮ็ดให้กินคือเก่าครับผม มาพี่น้อง เว้าหลายยายห่าเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับคำใหญ่ๆ พริก อืม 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 อืมออกหูเลยบัด อืม อืมแซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง คันว่าเมียเฮ็ดเนี่ย แซ่บทุกอย่าง ติบ่ได้ <laughs> มาลองลาบสุกบาดนี้สินัวส่ำใด อืม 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 สุดยอดอืม อืม อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม อืม สุดยอดสุดยอด